ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงตอบคำถามหุ้นค่ะและวันนี้อยู่กับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัททรัพย์เอเชียพลัสค่ะพี่เทิดสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เช้าวันนี้หลายคนบอกว่าโอ้ยอ่านบทวิเคราะห์หรือว่าอ่านเรื่องอะไรก็แต่มีแต่เรื่องของธนาคารกลางสวิสหมดเลย
ตกใจ <laughs> ครับ
เรื่องยกเลิกเพดานฟรังก์สวิสกับยูโรแล้วมันยังไงมันเกี่ยวอะไรทำไมหุ้นถึงตก
ครับ
พี่เทิดอธิบายคุณผู้ชมฟังสักนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆผมมองว่าถ้าในเชิงกลไกนะครับ เวลาเขาออกมา action แบบนี้เนี่ย มันเท่ากับว่ามันปล่อยให้ตัวค่าเงินในสกุลยูโรเนี่ยมันเคลื่อนไหวมีอิสระมากขึ้นนะครับหรือว่ากรอบการแกว่งเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยหลายคนก็คงคาดการณ์กันว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันคงจะทำให้ค่าเงินสกุลยูโรเนี่ยมันอ่อนลงไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการอ่อนเพื่อสะท้อนนะครับไอ้ตัวภาพรวมเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ ผลที่เกิดขึ้นตรงข้าม US ดอลลาร์มันก็แข็งขึ้นนะครับ เมื่อเห็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับจะมีการประชุม
ค่ะ
ECB นะครับ ความคาดหวังก็เลยเกิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันแปลว่า ECB นะครับ